หนึ่งสองสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับวิชาภาษาไทยชั้นป สอง อีกนะคะ อ่า วันนี้คุณครูจะมาบอกเรื่อง อ่า ความหมายของคำต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้จะมีใบงานนะคะที่ครูแจกใบงานมาด้วยนะคะ อ่า ใบงานที่หนึ่งให้ทำ อ่า ให้หาความหมายของคำศัพท์นะคะ คือนักเรียนดูข้างบน แล้วก็ดูดูข้างบนแล้วก็หาความหมายให้ตรงกันนะคะ อ่า อย่างตัวอย่างเช่น เอิ่ม ความประพฤติและจริงใจ ไม่คิดทรยศ อ่า อันนี้น่าจะมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะ อ่า ความเกียจคร้านหรือว่าความมีมานะหรือว่าความซื่อสัตย์นะ อ่า นักเรียนก็เอาคำที่มีความหมายตรงกันเอามาใส่ในช่องข้างหน้าเลยนะคะ อ่า ส่วนใบงานที่สองก็คือใบงาน สองจุดสาม การผสมคำ อ่า ครูจะมี อ่า พยัญชนะ มีสระนะคะ แล้วก็มีวรรณยุกต์ อ่า ทีนี้นักเรียนก็เอาคำที่ อ่า เอาพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์มาผสมกันให้เป็นคำนะ อย่างเช่นคำว่า อ่า ยา นะคะ ยาก็คือพยัญชนะยอยักษ์กับสระอา ก็ ก็เป็นคำว่ายา นะ อ่า ต่อไปอีกใบงานหนึ่ง อ่า ใบงานที่สาม หรือว่าใบงานที่ สองจุดสี่ นะคะ อ่า คำที่ไม่มีตัวสะกด อันนี้ง่ายมากนะคะ คำที่ไม่มีตัวสะกด อ่า นะ ให้นักเรียนระบายสี นะ คำที่ไม่มีตัวสะกด อ่า อย่างเช่นคำว่าตอ อ่า ตอ อตอ ไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วนำ อ่า มาเขียน แล้วก็สะกดคำให้ตรงความหมาย แล้วก็ให้ฝึกอ่านด้วยนะคะ อันนี้ให้ฝึกอ่านด้วย อ่า อย่างเช่นข้อหนึ่ง มีความหมายตรงกับข้อใด คำว่าโคนของต้นไม้ ที่ลำต้นถูกตัด หรือหักลงแล้ว อ่า เขาเรียกอะไรคะ ต้นไม้ที่โดนตัดน่ะ เขาเรียกว่าอะไร นะ คำว่าตอหรือเปล่า อ่า สมมุติคำว่าตอ นักเรียนก็เอาคำว่าตอมาใส่ตรงข้าง อ่า ข้างหน้านะคะ อ่า วันนี้มีแค่สามใบงานนะคะ ที่จริงมันจะมีเจ็ดใบงาน แต่ว่าเรามาเจอกัน อ่า ในคลิปต่อไปนะคะ ใบงานต่อไปสำหรับใบงานวันนี้ก็มีแค่สามใบงานก็พอนะคะ อืม ก็ขอ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์